เอาละค่ะในช่วงนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญคณะรัฐมนตรีกรรมการยุทธศาสตร์ Soft Power แห่งชาติให้เกียรติขึ้นร่วมทำพิธีกับคณะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันวางลูกบอลบนแท่นพิธีนะคะเพื่อบันทึกอีกหนึ่งหน้าสำคัญนะคะในการขับเคลื่อน Soft Power ไปด้วยกันค่ะ จะเป็นของอุตสาหกรรมเองนะคะรวมไปถึงบุคลากรที่อยู่ใน industry ต่างๆด้วยนะคะเพื่อขยายโอกาสทางธุรกิจนั่นเองค่ะเอาละค่ะในช่วงนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีรองประธานคณะกรรมการพัฒนา Soft Power แห่งชาติเป็นผู้ที่วางลูกบอลก่อนเลยค่ะ เรียนเชิญท่านนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีนะคะ สามารถที่จะหย่อนลูกบอลลงได้เลยค่ะ เอาละค่ะต่อจากนั้นเป็นคุณแพทองธารชินวัตรค่ะประธานกรรมการพัฒนา Soft Power แห่งชาตินะคะ ท่านนายกก็ได้หย่อนไปแล้วนะคะเอาละค่ะและนั่นคือพิธีเปิดงาน Taka Splash Soft Power Forum 2024 อย่างเป็นทางการนะคะ เอาละค่ะในช่วงนี้ก็เข้าสู่การบันทึกภาพนะคะให้ท่านสื่อมวลชนได้มีการบันทึกภาพในครั้งนี้ไว้นะคะในการที่เราจะร่วมกันพัฒนาขับเคลื่อน Soft Power ไทยนะคะใน 11 อุตสาหกรรมขออนุญาตเก็บสแตนนิดนึงนะคะเพื่อให้ท่านสื่อมวลชนได้บันทึกภาพที่สวยงามที่สุดนะคะของการทำพิธีเปิดงานในวันนี้นะคะซึ่งงานของเราก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากทุกๆฝ่ายวันนี้เรามีหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะที่ให้การสนับสนุนมากมายนะคะในส่วนของภาครัฐเองนั้นก็มีทั้งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนนะคะยังมีผู้สนับสนุนจากภาคเอกชนอีกด้วยนะคะช่วงนี้ให้สื่อมวลชนได้บันทึกภาพนะคะจาก ทุกๆสื่อนะคะที่วันนี้ก็มาร่วมกันบันทึกภาพนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณภาคเอกชนของเราด้วยนะคะแล้วก็ต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะคะผู้สนับสนุนให้เกียรติขึ้นมาร่วมถ่ายภาพบนเวทีค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณธนินท์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดนะคะกราบเรียนเชิญค่ะ คุณถาปนาสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเรียนเชิญค่ะ คุณกรกฎชาตสิงห์ประธานเจ้าหน้าที่สายการพาณิชย์บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนคุณสิริรัตน์ยิ้มถนอมผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการออมพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมธนาคารออมสินนะคะ คุณสายชนทรัพย์มากอุดม หัวหน้าหน่วยธุรกิจประชาสัมพันธ์ และธุรกิจสัมพันธ์ AIS ค่ะ บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน คุณชนิดาคล้ายพันธ์ Head of Public Policy จาก TikTok ประเทศไทย ประธานอนุกรรมการพัฒนา Soft Power แห่งชาติทั้ง 11 อุตสาหกรรมนะคะ และขอเรียนเชิญคณะทูตานุทูตจากประเทศเกาหลีใต้ อิตาลี และญี่ปุ่นด้วยนะคะ And may I call upon the ambassadors joining us today from South Korea, Japan, and Italy to please kindly join us on the stage as we mark the moment in the official opening of Taka Splash Soft Power Forum 2024, an event that marks a significant milestone, as you know, offering you a chance to delve in the narratives and intricacies. ค่ะเรียนเชิญนะคะ ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะ เรียนเชิญค่ะ อย่างที่เรียนไปนะคะ เวทีของเราที่ใหญ่โตดูเล็กไปถนัดตาเลยนะคะ เพราะนี่คือความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ ในการที่จะร่วมกัน drive ขับเคลื่อน Soft Power ไทยใน 11 อุตสาหกรรมนะคะ ให้เกิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ใครสนใจในเรื่องอะไรนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะ งานของเราตลอดทั้ง 3 วันใน 11 Industry ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพยนตร์ เรื่องของการท่องเที่ยว มีหนังสือนะคะ มี art มีเกม มีดีไซน์ มี food มีแฟชั่น และมีเทศกาล ครบจริง ๆ เลยนะคะ
สวัสดีท่านคณะรัฐมนตรีนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Taka Splash นะคะ Soft Power Forum 2024 ค่ะ วันนี้ถือเป็นวันที่น่าตื่นเต้นมากๆนะคะ ที่มีคนมาร่วมงานกันมากมายขนาดนี้ค่ะ และวันนี้ค่ะ เราจะปักหมุดสำคัญลงไปค่ะ ว่าประเทศไทยพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเป็นหนึ่งในประเทศผู้นำในด้าน Soft Power ค่ะ งานนี้ค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของนโยบาย Soft Power นะคะ ก็จะมีการสร้างแรงบันดาลใจ สร้าง ความรู้องค์ความรู้องค์ประกอบต่างๆนะคะ ให้คนที่เข้ามาในงานได้สัมผัสถึง Soft Power ทั้ง 11 ด้าน ที่วันนี้คณะกรรมการร่วมกันจัดขึ้นมาค่ะ ตลอดระยะเวลา 3 วันนี้ ทุกท่านก็จะได้พบกับการแสดงวิสัยทัศน์ แล้วก็การแชร์เรื่องราวต่างๆนะคะ จากพี่ผู้มีประสบการณ์จริง ตัวจริงเสียงจริง ถอดบทเรียนให้เราได้ทราบว่า เวลาที่เราสร้าง Soft Power ต่างๆ เกิดขึ้นได้ยังไงในแต่ละอุตสาหกรรมค่ะ ที่สำคัญค่ะ ในงานนี้เองเราจะสามารถเป็นครั้งแรกที่ท่านจะได้ลงทะเบียนค่ะ โครงการ 1 ครอบครัว 1 Soft Power เพื่อที่จะยกระดับพัฒนาศักยภาพของตัวเองในงานนี้ด้วยค่ะ งานนี้นะคะ คณะยุทธศาสตร์ Soft Power ทั้งหมดทั้ง 11 อุตสาหกรรมนะคะ เราได้ทำกันมาประมาณ 9 เดือนแล้วค่ะ แต่ว่าในเรื่องของนโยบายที่เราสานต่อมาเป็นภารกิจที่ยกระดับในเรื่องของรายได้ เราทำกันมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยค่ะ เราเชื่อมาเสมอว่าภูมิปัญญาของชาวบ้าน วัฒนธรรมของไทยเอง ศักยภาพของคนไทย มีมูลค่าที่สูงมากๆค่ะ แล้วก็สามารถที่จะดึงดูดความสนใจของชาวต่างชาติทั่วโลกได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เรามั่นใจในคนไทยมาตลอดค่ะ แน่นอนในสมัยก่อนเราก็อาจจะไม่มีคำเรียกที่ชัดเจน แต่วันนี้เราเรียกมันว่า Soft Power ค่ะ